คุณผู้ชมครับขยับมาดูอีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวเนื่องกันกับกรณีข้อมูลคนไทย 55 ล้านรายชื่อที่มีการแฮ็กข้อมูลออกมา แม้ว่าตอนนี้จะนำไปสู่การจับกุมตัวได้แล้วแฮกเกอร์ที่ใช้ชื่อบัญชีใช้ชื่อ Account ว่านายเนียแต่ว่าข้อมูลณตอนนี้เนี่ยเหมือนจะยังไม่ชัดเจนเพียงพอนะครับเพราะว่าหลายฝ่ายก็ยังคงตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะล่าสุดที่เจ้าของ Account นายเนียให้ข้อมูลว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่แฮ็กข้อมูลครับ แต่เขาเป็นคนไปซื้อข้อมูลนี้ได้ บัญชีของคนไทยรายชื่อคนไทย 55 ล้านรายชื่อ ซื้อมาในราคา 8,000 บาท หลายคนยิ่งตั้งข้อสังเกต คุณผู้ชมอยากให้ฟังอย่างนี้ครับนี่เป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่เป็นแหล่งข่าวที่ติดต่อเข้ามากับทาง mono29 นะครับ แหล่งข่าวคนนี้ชายคนนี้อ้างว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์เขามีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นครับเขามีข้อมูลเป็นภาพรหัสที่แฮกเกอร์ใช้เข้าไปเพื่อที่จะล้วงข้อมูลจากแอปพลิเคชันหมอพร้อม ข้อมูลรายชื่อคนไทย 55 ล้านรายชื่อเนี่ยแหละครับโดยเชื่อว่าเป็นเพราะว่าแอปพลิเคชันไม่มีความปลอดภัยครับ คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่หน้าจอนี้เป็นรหัสข้อมูลถ้าจะพูดกันง่ายๆรหัสเหล่านี้มันก็เป็นเหมือนกับกุญแจที่จะใช้เข้าไปเพื่อล้วงเอาข้อมูลคนไทย 55 ล้านรายชื่อออกมาจากแอปพลิเคชันหมอพร้อม ที่หลุดออกมา จากนั้นปรากฏว่าแฮกเกอร์เนี่ยดันไปเจอข้อมูลนี้ครับ รหัสนี้ข้อมูลนี้ที่มันหลุดออกมาแฮกเกอร์ไปเจอแฮกเกอร์เอารหัสนี้เอาไปถอดแล้วเอาข้อมูลของคนไทยในแอปพลิเคชันหมอพร้อมออกมาครับ ที่ผมอธิบายอย่างนี้ข้อมูลนี้เราได้มาจากแหล่งข่าวรายหนึ่งเขาอ้างว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์ครับพูดคุยกับทีมข่าว mono29 ของเราเขาให้ข้อมูลเขาอ้างว่าแอปพลิเคชันหมอพร้อมเนี่ยเป็นต้นเหตุครับที่ทำให้ข้อมูลหลุดซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่การแฮ็กระบบคอมพิวเตอร์แต่ว่ามาจากการจัดเก็บข้อมูลที่ไม่มีความปลอดภัย โดยเบื้องต้นเนี่ยเขายังมองว่าเรื่องของข่าวที่ออกมาในขณะนี้ ยังมีประเด็นที่ขัดแย้งกันเองครับเพราะว่าข้อมูลที่หลุดออกมานั้นสามารถโหลดได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปซื้อข้อมูลก็ได้ แต่ผู้ต้องหาเจ้าของ Account นายเนีย ที่ถูกจับกุมกลับบอกว่าตั้งใจโพสต์เพื่อจะขายข้อมูล รวมทั้งยังมองว่าเป็นการหลงประเด็นนะครับ เพราะปัญหาของการเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนี้มาจากแอปพลิเคชันหมอพร้อม แต่แหล่งข่าวของเราบอกว่ามาจากหมอพร้อมแต่กลับไม่มีการพูดถึงมากนักครับ
ระบบ Security ในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลของหมอพร้อมเนี่ยแทบจะไม่มีระบบ Security เลย ดังนั้นเนี่ยความปลอดภัยของข้อมูลของผู้ป่วยในประเทศทั้งหมดเนี่ย ก็น่าจะมีความเสี่ยงสิ่งที่มันหลุดออกมาเนี่ย มันหลุดด้วยความบกพร่องของระบบจริงๆนะครับแล้วก็ข่าวเองก็จะบอกว่า มันเกิดจากการแฮกข้อมูลแล้วข้อมูลไปขาย ซึ่งถามว่าวันนี้ทำไม ผมถึงต้องไปซื้อข้อมูล 8,000 บาท ในเมื่อผมเสิร์ชหามาได้ตั้งแต่วันแรกที่มีข่าวหลุดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการให้ข่าวเหล่านี้คือมันยิ่งทำความสับสนให้กับสังคมด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วถ้ามองเนี่ยมันก็จริงๆไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองหรอก มันเกี่ยวกับเรื่องความบกพร่องของทางเรื่องของ แพลตฟอร์มหรือแอปพลิเคชันหมอพร้อมซะมากกว่า
ทีนี้พอระบุข้อมูลว่าข้อมูลเหล่านี้จากแอปพลิเคชันหมอพร้อมเอ๊ะเกี่ยวกับกระทรวงสาธารณสุขหรือไม่ แหล่งข่าวคนนี้มองว่ากรณีนี้ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับเนื่องจากว่าตัวแอปพลิเคชันหมอพร้อมนั้นเนี่ยเป็นการทำงานของภาคเอกชน ซึ่งเอกชนเนี่ยเข้ามาทำหน้าที่ในการดูแลแอปพลิเคชันหมอพร้อมทั้งหมดเลยครับ แต่ส่วนว่าจะเกี่ยวข้องกับการเมืองหรือไม่ก็ถามกับแหล่งข่าวคนนี้เหมือนกันแหล่งข่าวบอกยังไม่สามารถยืนยันได้ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าข้อมูลนี้จะนำไปสู่การตรวจสอบ นำไปสู่การพิจารณาเพื่อข้อเท็จจริงที่มันควรจะปรากฏ มันเป็นข้อมูลที่สำคัญของคนไทยแล้วตั้ง 55 ล้านรายชื่อถ้าหากเป็นอย่างนี้จริงๆเรื่องความปลอดภัย น่ากังวลนะครับ ทีนี้ย้อนไปในแง่ของคดีความคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้จ่าสิบโทเขมรัตน์ ผู้ต้องหา ให้การยืนยันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับว่าไม่ใช่คนแฮ็กข้อมูลคนไทย 55 ล้านรายชื่อโดยบอกว่าเป็นการซื้อมาในราคา 8,000 บาทจำนวน 8 ล้านรายชื่อ โดยชื่อมาจากเว็บไซต์ที่แฮกเกอร์ส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้าไปซื้อเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลที่ผิดกฎหมายกัน ส่วนเว็บดังกล่าวนำข้อมูลมาได้อย่างไรนั้น จ่าสิบโทเขมรัตน์ ให้ข้อมูลเพียงว่าตนเองไม่ทราบครับเพราะว่าแค่ซื้อมาตามราคาดังกล่าวเท่านั้น นอกจากนี้เขายังยืนยันด้วยนะครับว่าไม่มีผู้อื่นเกี่ยวข้องกับการกระทำการดังกล่าว โดยยังอ้างว่าไม่เกี่ยวข้องกับแอปพลิเคชันหมอพร้อมแต่อย่างใดด้วย ซึ่งเบื้องต้นครับเจ้าหน้าที่ได้นำตัวจ่าสิบโทเขมรัตน์ไปฝากขังที่ศาลทหารกรุงเทพในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ครับและพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพร้อมกันนี้ก็คัดค้านการประกันตัวนะครับเนื่องจากว่าคดีดังกล่าวนี้มีอัตราโทษสูงสุดเกิน3ปีรวมทั้งผู้ต้องหายังมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ที่ต้องใช้พยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์จึงเกรงว่าผู้ต้องหานั้นจะเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานต่างๆโดยหลังจากที่ศาลทหารกรุงเทพรับฝากขังแล้วนะครับก็มีการส่งตัวเข้าเรือนจำมณฑลทหารบกที่ 11 ทันทีครับ